เออเฒ่า
อิหยัง
เพิ่นสิขายที่ให้ข่อยสองสองล้าน
สิขายที่เจ้าสองล้าน
สิบไร่พู้นนะ
สิบไร่
อือ
โอ้
แต่แต่ว่าต่อไปแล้วเหลือแปดแสน
อ้าเจ้าคือต่อได้หลายเถอะ
ข่อยมีความลับเรา
ป้าดเจ้ากำความลับเราไว้แล้วเลยต่อเจ้าแปดแสน
ความลับ เออที่จริงข่อยต่อฮอดห้าแสนก็ได้ดิ
เออเจ้าคือบ่ต่อ
เกรงใจเรา
บ่
แล้วเราแปดแสนแล้วมันสิขาดทุนหลาย
โอ้เจ้าคือใจดีแท้
เออ เออ
เออแต่ว่าเจ้าคันเจ้าซื้อมาเจ้าสิเฮ็ดหยังล่ะ
ข่อยสิเฮ็ดโคกหนองนา
เจ้าสิเฮ็ดโคกหนองนาเจ้าสิเฮ็ดเฮ็ดหยังมันบ่มีผู้ดูแล
ข่อยสิขุดสาอ้อมเฮ็ดเป็นโนนเลี้ยงปูเลี้ยงปลาทางหน้าก็สิเฮ็ดเป็นปลานิลทางนี้สิเฮ็ดปลาปลาบึกทางนี้เฮ็ดปลาสลิดทางหลังเลี้ยงปลาเข็งซิดิ
<laughs>
ทางกลางนี่ปลูกต้นบักตาลสองต้น
เอาไว้เฮ็ดหยัง
ไปกินเลย
โอ้ย
อิหยัง
ยามไหนมันสิได้กิน
ว้ายจำไหนก็ได้กินเนี่ยต่อไปมันสิอึดได้บักตาลนั่น
เตี้ย
เออข้างๆก็สิสร้างเป็นบ้านคฤหาสน์สองชั้นดิ
อืม
ยื่นออกไปทางแม่น้ำบ่เออเวลามีงานมีหยังก็นั่งอยู่หั่น
อืม โอ้ดีเนาะความคิด
เออติดไฟเออปลูกมะพร้าวอ้อมไป ข่อยว่า
โอ้ดีดีดีมันก็สิงามเด้เนาะ
เออ งามล่ะเนาะ
สิเป็นคล้ายๆคาเฟ่อิหยังซี้เนาะ
แม่น
ป๊า
อืม
ดโธ่โครงการ
โครงการข่อยดิ
อืมว่าแต่ว่าปีใดเจ้าสิซื้อเพิ่น
ก็จักเดียว
เอ้า มาจักแล้วจั่งใด
เพิ่น
ไปต่อเพิ่นจนดับเป็นดีแหม
ต่อไปแล้วแต่ยังบ่มีเงินซิดิ
เจ้าตื่นบ่นี่ตื่นยังตื่นยังตื่นยัง
ฮะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้ยเบิ่งตาดูกูเลยย้านโอ้ย
เอา โคกหนองนาโคกหนองนาเนี่ยเจ้าเชื่อข่อยโลดนะ
ข้อยเชื่ออยู่แต่ว่าเจ้าสิเอาเงินไสไปซื้อเพิ่นข้อยถามก่อน
ก็จังว่าข่อยมาถามเจ้านี่ล่ะ
แหน่ ที่มาถามข้อยเฮ็ดหยัง
เจ้าบ่มีหวะ
เงินบ่มีจะไปต่อเพิ่นจั่งใด
เอาเงินเจ้าไปไว้ไสเบิด
โอ้ยมันก็อยู่ในวังสะพุงนั่นเด้
ก็ไปไว้ไกลแท้บ่ฝากไปท่าบ่อนี้
ไป
เอาไปตายที่วังสะพุง
ไปไก พุงเจ้าแล้วก็พุงข้อยนี่น่ะ
เอาเงินอยู่ในพุงติ
อ้อจะแตกซุมื้อมันบ่อยู่ได้จั่งใดเดี๋ยวนี้
ปัดซั่นไปพาออกเอา
อิหยัง
พาเอาเงินเนาะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะกินเบิดแล้วไปบอกเพิ่น
บอกว่าไหน
ขายผู้ใหม่โลด
เอาโคกหนองนาข่อยเด้ซั่น
โละความคิดเจ้า เจ้าสิมาโคกหนองนอกหนองนาอิหยังเงินบ่มีฟันเฟืองโอ้พ่อใหญ่อันนี้
อุ้ย มันเป็นโครงการดีนี่โคกหนองนาน่ะเฒ่า